ทุกคนครับ
ได้เลย
ทำไมฉันจุดไฟแช็กแล้ว frame rate ตก Someone explain please.
ไม่เลยก่อน
เออเป็นที่ครับผมอยากรู้ว่ามันเล่นเพลงได้หรือเปล่านะ
เป็นอย่างเมื่อกี้ frame rate ตกว่ะ
ไม่ได้เล่นเพลงไม่ได้อะไรวะไม่เล่นตามโน้ตไม่ได้
ตัวผีอะ
มัน random อะ โอวิจาโอวิจา
โห อย่ามาแคมป์ไฟเลย แคมป์ไฟ frame rate ตก ดับได้ปะวะเนี่ย เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นบูบี
ไอ้เหี้ย
ถ้าชีเหมือนเราจะเจอแล้วนะ
กูเจอผีข้างแคมป์ไฟ
เจอผีแคมป์ไฟเหรอบูบี
กูเจอผีแคมป์ไฟ กูเจอผีแคมป์ไฟ
ไปชี้ไปกันเถอะ
มาจับกูหน่อย ไม่ต้องไป ถาม
Are you here?
ว่ามาหวาน
Give us a sign.
Come out
เอ้ย ติดลบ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 
Come out
ติดลบ
ติดลบได้ไง
ก็มันขึ้นติดลบอะเอาไปอ่านปะล่ะ
ติดลบได้ไง
เอาไปอ่าน
ติดลบเย่ติดลบติดลบโอ้
ติดลบได้ไงพี่จ๊อบดูดิติดลบได้ไง
ติดลบเนี่ยติดลบ
ติดลบได้ไง
คนไหนหวานนะ คนไหนหวานนะ
ผมผู้ชายเสื้อเชิ้ตสีฟ้า
นี่เอาไป <laughs> มึงไปอ่านเอาไปอ่าน
Are you in here?
ชี้ไฟนะชี้ไฟนะ
ไม่ชี้ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย แม่งติดลบ
ศูนย์ เฮ้ยแค่ต่ำกว่าไอ้นี่ก็ไอ้นี่แล้วแต่
อยู่แถวเนี้ย
บัญชีครับ
แต่แบบเมื่อกี้เจอติดลบอ่ะ
ครับ หึ บูบีเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรปะ
ไม่
ได้ยินเหมือนกัน
ได้ยินนะ
ได้เป็นอยากได้ยินแบบแฮดอะไรอย่างเงี้ยป่ะแฮด
ใช่ใช่ใช่ได้ยินบัญชีครับ1เซลเซียสไฟร้อนละอุ่น1 เซลเซียส
นี่มัน moment Phasmo ชัดๆบูบีได้เวลานี้แล้ว moment Phasmo ไฟตรงนี้1องศา
โอเค เราได้นี่เลยใช่ไหมเราได้ freezing
ฟิสิกอู้ผีมา
เฮ้ย เฮ้ยผีฮัน
บูบีซ่อนในได้บูบีซ่อนในเต็นท์ได้ เอ้า
ใครเขาซ่อนกันเขาวิ่งหนีผี อุ้ยอีชิผีมา
มาแล้วพี่จ๊อบ
ไม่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 มันตามหลังกูมา
อ้าวกูโดนเหรอ
เอ้า
เอ้ากูโดนได้ไงนึกว่าพี่จ๊อบโดนแล้ว ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรของผมน้อย
ไม่ได้เอาของมาเยอะใช่ปะ
ผีเร็วเหรอ
นะ
ผีเร็วไอ้
Revenant Revenant จัดไป Revenant ไม่รู้แล้วไม่รู้ไม่
ไม่ ยัง confirm ไม่ได้
Revenant Revenant
No man
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงพันชี่
ไอ
อะ
เดี๋ยว
ไอเหรอ
อันนี้พันชี่หรือหวานที่อยู่กองไฟ
ต้องอยู่
วิญญาณ
อ๋อพันชี่ถอยมาแล้วดูมุมนี้ให้หวานอยู่ตรงกองไฟอะ
แล้วผม
เชี่ยมันโคตรเท่อะ
วิญญาณวิญญาณเป็นนักรบเหรอวิญญาณนักรบ
โอ้ยอย่าเปิดไฟฉาย
มีไฟ
มันโคตรเท่อะมุมเนี้ย
ไหนๆพัชชีเรามายืนสิ
เพราะไม่ บูบีฟมันจะน่ากลัวมากถ้าเกิดแบบมันมีเงาอีกคนหนึ่งอยู่ด้านหลังวิญญาณเลย
ฮะพัชชีเรามายืนดิผมอยากรู้
นี่เดี๋ยวหวานไปดูนี่
ผมเห็นมีเงาสามคน
ไม่
ดึงดึง ดึงดึง ดึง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 
เฮ้ยเสียงใครเปิดไฟ เสียงใครเปิดอะไรอะ
ได้ยินเหรอฉันไม่ได้ยินเลยฉันใช้ลำโพง
เพื่อนหันผีหันแอบก่อน อุ้ย
พี่ฮันนะ
ไม่ทันไม่ทันกูงงอยู่ว่าประตูใครมันปิดไอ้เหี้ยกูโดนหวานต้มรอบสองแล้ว ตอนนั้นโดนผีกองไฟตุ้งแช่ก่อน
ตุ้งเช่ตุ้งเช่
ตุ้งแช่
ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่
ตุ้งเช่ตุ้งเช่ตุ้งเช่
ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่แช่
ครับครับ
Are you in here?
นี่แหละหวาน <coughs> แฮ่
อุ้ยหมา What the dog doing? What the dog doing? What the dog doing?
What the dog doing?
What the dog doing? Are you in here?
เฮ้ยอันนี้-2อันนี้-2
House.
-2 -2 -2 -1ในบ้านในบ้าน
อะไรอะ
ผีในบ้านออกก่อน
Yeah.
ถ้าเกิดผีมันทันในบ้านเราจะโดนปิดอันนี้ปะ
ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน
โอ้ ช่วยด้วยไม่ เหมือนมันไม่ได้เกิดในบ้านเลย Yo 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 yo
โย โยโยโย
พจีครับ
เออไปฉายมีอะไรโอ้โหเต็มไป
To the moon and let me play among the stars.
Among the Stars.
โอ้ย
The Jupiter.